กราบสวัสดีนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมารีวิว รถคิตตี้นะครับ ถ้าใครพูดว่าผมเป็นเกย์นะ คนโดนดราม่าแน่ แต่ไม่ถึงกับโดนคุกโดนศาลนะ โอเคมารีวิวกันเลย ผมขี้เกียจแปลให้แล้วอ่ะ ไม่ต้องไปหรอก มา นี่ก็จะเป็นกล่องที่ตัวช่วยให้มันจะได้เห็นตรงนี้ อันนี้เป็น Toyota Land Cruiser นะครับ เอาทำไมข้างใต้มันเขียวสี่คูณสี่ Toyota วะครับ นี่ก็จะเป็นที่จูง สามารถเปิดได้ข้างหลังนะ นี่เป็นล้อสีก้าน นี่เป็น Hello Kitty ที่อยู่บนสวนหญ้า แล้วก็มีเมฆ แล้วก็มีผีเสื้อตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ ท้องก็เป็นเหล็ก สามารถ สามารถเลื่อนได้ สำหรับวันนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟหลังเขาก็ไม่แต้มให้อ่ะ ไฟหน้าเขาก็ไม่แต้มให้อ่ะ โคตรขี้งกเลย ภายในก็เป็นสีเขียวนะ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย